นอกจากนี้ตอนนี้ต้องระวังตัวด้วยนะครับใครที่เลี้ยงสัตว์จะเป็นแมวหรือว่าจะเป็นหมาอะไรก็ตามหรือว่าแมวของคนอื่นไปโดนข่วนเข้าถ้าหากว่าชะล่าใจปล่อยทิ้งเอาไว้ไม่ไปหาหมอมันอาจจะลุกลามถึงขั้นต้องตัดอวัยวะได้
ใช่ค่ะ คือต้องดูร่างกายของคุณด้วยนะคะ ว่าตัวคุณเนี่ยภูมิต้านทานต่ำหรือเปล่า มีโรคประจำตัว มีโรคแทรกซ้อน มีอะไรยังไงหรือเปล่า คือทั้งหมดมันสัมพันธ์กันนะคะ
ครับ
มันทำให้เกิดเรื่องนี้ เพราะว่ามีการแชร์กันในโลกโซเชียลคุณรัฐวุฒิ
ครับ
เอ่อ เขาแชร์ไว้นะคะ บอกว่าถูกแมวข่วนเนี่ยอย่าชะล่าใจไป เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดโรคแบบนี้ได้ก็คือ
อ่า
Facebook ของผู้ที่ชื่อว่าอยากเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนมีการโชว์ภาพนะคะ อันนี้เราต้องขออนุญาตเบลอเอาไว้นะคะ เพราะว่าเป็นภาพแผลฉกรรจ์เลยค่ะ แล้วก็บอกแมวข่วนเนี่ยจะทำให้ติดเชื้อใต้ผิวหนัง ถ้าเกิดนำส่งโรงพยาบาลช้า อาจจะถูกตัดขาได้ คือโดนข่วนวันแรกเนี่ยยังชะล่าใจอยู่
อ่า
พอวันที่สองปุ๊บ เริ่มบวมไข้ขึ้น
มันบวมแล้วไข้ขึ้นแล้วก็ยังไม่เอะใจ
ก็ยัง อ่ายังชะล่าใจอยู่จนกระทั่งวันที่สามเนี่ยคือเริ่มมีน้ำหนองไหลออกมา
ครับ
ไม่ได้การแล้วต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะจากการเปิดเผยของนายแพทย์เฉลิมพงศ์สุคนธผลนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระจังหวัดภูเก็ตค่ะ เกี่ยวกับผู้ป่วยที่ถูกแมวข่วนจนมีอาการติดเชื้อ แล้วก็ลามไปถึงโรคแบคทีเรียกินเนื้อ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักโรคนี้แต่หลายคนอาจจะรู้จักแล้ว มันเป็นยังไงเราต้องระวังรักษาตัวยังไง เราจะไปพูดคุยกับนายแพทย์เฉลิมพงศ์สุคนธผลผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณณัฐวุฒิคุณกิติมาครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณหมอคะ ตอนนี้ผู้ป่วยที่ถูกระบุว่าถูกแมวข่วน แล้วก็ลามไปถึงแบคทีเรียกินเนื้อ ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างแล้วคะ
อาการปัจจุบันตอนนี้ตอนนี้อาการดีขึ้นนะครับ ก็ในเรื่องของแผลที่ที่เนื้อที่เปื่อยแล้วก็ถูกแบคทีเรียกินนะครับ
ค่ะ
ก็ถูกตัดออกไปตอนนี้สองครั้งแล้วครับ แล้วก็
ครับ
ก็เริ่มที่จะฟื้นตัวแล้วก็แผลก็เริ่มแดงขึ้นบ้างนะครับ แต่ว่าลักษณะของบาดแผลที่เห็นก็คือตั้งแต่เท้าตั้งแต่โคนขาขึ้นไปจนกระทั่งถึงปลายเท้าเนี่ยนะฮะก็ยังต้องเปิดแผลไว้แล้วก็ ต้องต้องทำแผล ทุกวันนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
ก็ยังต้องใช้เวลาอีกนานครับ
อ่าคุณหมอต้องถามหน่อยครับ
แต่ว่าเรื่องของการติดเชื้ออะไรเงี้ยก็ก็ยังไม่มีติดเชื้อในกระแสเลือดครับ
ครับคุณหมอต้องถามว่าไอ้เจ้าแบคทีเรียกินเนื้อเนี่ยมันคือแบคทีเรียทั่วไปแต่ว่าเป็นเพราะสภาพร่างกายของผู้ป่วยที่อ่อนแอหรือว่ามันเป็นแบคทีเรียเฉพาะที่มีลักษณะ
ครับ
กินเนื้อแบบนี้ครับ
ครับ โดยมากเนี่ยจะเป็นเชื้อตัวที่สำคัญอยู่ตัวหนึ่งซึ่งนะฮะชื่อ beta hemolytic strep นะครับ
ครับ
Streptococcus นะครับซึ่งแบคทีเรียนี้มีอยู่ทั่วไปนะครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าในคนปกติเนี่ยนะครับมันจะติดเชื้อก็จะไม่รุนแรง
ฮะ
ทีนี้ในรายของคุณลุงหรือว่าในรายของคนที่เป็นเชื้อแบคทีเรีย กินเนื้อเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือเกิดจากว่าคนไข้เนี่ยมักจะมีภูมิต้านทานที่ ที่ ที่บกพร่องหรือคุณภูมิต้านทานที่ไม่ไม่แข็งแรงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคไตนะฮะหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของหลอดเลือดนะครับเป็นทานยากดภูมิต้านทานมีโรคเกี่ยวกับ
อืม
ภูมิต้านทานกดตัวเองอะไรต่างๆอย่างเงี้ยฮะถึงจะถึงจะมีโอกาสที่จะโรคนี้เชื้อแบคทีเรียนี้เข้าไปในร่างกายนะครับแล้วก็ทำให้มันมันจะกินสามารถที่จะเติบโตได้เร็วกว่าคนปกติซึ่งเข้าไปแล้วก็
อะฮะ ครับ
บางทีทานยาปฏิชีวนะธรรมดาก็หายนะ
คุณหมอคะเฉพาะพวกแมวข่วนหรือว่าสัตว์ข่วนหรือเปล่าคะถ้าเกิดว่า
ครับ
สาเหตุอื่นๆปัจจัยอื่นๆเนี่ยจะทำให้เป็นแบคทีเรียกินเนื้อได้ไหมคะ
ครับครับ แบคทีเรียกินเนื้อเนี่ยไม่ประเด็นของแมวข่วนหรือสุนัขกัดหรืออะไรเนี่ยนะก็ก็เป็นไม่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 ใช่ว่าจะจะต้องเป็นมาจากสาเหตุนี้อย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ก็คือมาจากเป็นเป็นจากอะไรก็ได้
อือฮึ
นะครับเช่นบางคนเนี่ยแค่แผลถลอกนิดเดียว
ครับ
อืม
อะฮะ
นะครับหรือว่าเข็มตำแค่นิดเดียว
อะฮะ
นะครับหรือว่า หรือว่าล้มแล้วก็ไม่มีแผลด้วยซ้ำแต่ว่าช้ำที่กล้ามเนื้อเนี่ยนะครับแล้วก็ถ้าเกิด
อา
มีภูมิต้านทานต่ำนะฮะอย่างที่ผมบอกนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ภูมิต้านทานไม่ปกตินะครับเชื้อตัวนี้มันก็จะเติบโตได้เร็ว
ครับ
นี่พอเติบโตได้เร็วถ้าเกิดเขาจับจุดได้คือเขาเข้าไปที่กล้ามเนื้อเข้าไปที่เยื่อบุกล้ามเนื้อเนี่ยเขาจะกระจายเข้าไป ทั้งแขนหรือว่าทั้งขาซึ่งส่วนใหญ่จะพบที่แขนกับที่ขานะครับ
ครับครับถ้า
มันจะกระจายได้เร็วมากภายในห้าวันเจ็ดวันนี้ก็คือก็คือสามารถที่จะลุกลามไปได้เต็มทั้งขาเลยแล้วก็บางคนอันตรายถึงขนาดต้องตัดแขนตัดขาเงี้ยครับหรือว่าอันตรายถึงชีวิตได้ครับ
ครับ ข้อมูลที่บอกว่าการรับประทานพวกสเตียรอยด์เป็นประจำนี่เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เสี่ยงจริงไหมครับคุณหมอ
ครับ ใช่ครับคนที่ทานยาสเตียรอยด์ประจำก็เหมือนกับคนที่โดนกดภูมิต้านทานด้วยยาตัวนี้ก็เป็นเป็น หนึ่งในสาเหตุที่สามารถที่จะทำให้เป็นโรคแบคทีเรียกินเนื้อได้เหมือนกันครับ
ครับ
แต่ว่ารายนี้เนี่ยนะครับเท่าที่ดูเนี่ย ก็คือโรคเบาหวานไม่มีนะครับแล้วก็
ครับ
ยาประวัติเรื่องการกินยาเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนแต่ที่สังเกตได้ชัดๆอันหนึ่งก็คือว่า
ครับ
ผู้ป่วยเนี่ยจะมาด้วยประวัติด้วยโรคที่เท้าเนี่ยบ่อยๆนะครับก็คือเป็นแผลที่เท้าข้างนี้ครับข้างขวามั่งข้างซ้ายมั่งเลยครับเพราะว่าอาชีพเนี่ยเป็นประมงนะครับแล้วก็ไม่ใช่อาชีพที่โทษทีฮะก็คือ
อืม อะฮะ ครับ
ขับเรือ
เป็นขับเรือรับจ้าง
อือฮึ
ค่ะ
นั้นเนี่ยขาจะเปื่อยอะไรต่างๆได้ง่ายก็สันนิษฐานว่าเลือดที่ไปเลี้ยงที่เท้าเนี่ย น่าจะไม่ดีเป็นต้นทุนอยู่ก่อนนะครับแล้วก็มีภาวะในเลือดของเกล็ดเลือดต่ำแล้วก็โรคไตเนี่ยเริ่ม จะมีนิดๆนะครับอันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้โรคนี้นะครับเวลาโดนแมวแค่ข่วนนิดเดียวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
ก็แบคทีเรียชนิดที่ว่าดังกล่าวเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเติบโตได้เร็วในในคุณลุงแล้วก็เกิดเป็นโรคนี้ซึ่งพบได้น้อยนะครับแต่ว่าพบแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ
อา ครับ
โอกาสตายเนี่ยนะครับถึงประมาณ
อา
ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เดียวครับ
ครับ ครับ คุณหมอถ้าแบคทีเรียเนี่ยมันมีอยู่ทั่วไปแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรครับ ถ้าเราติดเชื้อมันเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นแบคทีเรียกินเนื้อมันมีวิธีการสังเกตยังไงที่ต้องรีบไปหาคุณหมอ
ครับคือถ้า คนทั่วไปปกตินะครับ
ครับ
เอางี้ฮะถ้าถ้าสังเกตเนี่ยนะครับว่าเพราะเราบางทีเราก็ไม่รู้ว่าภูมิภูมิต้านทานเรามันมันไม่ค่อยดีนะฮะสังเกตดูว่าถ้าเกิดว่ามีอาการเป็นแผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
อ่า ครับ
แล้วแผลเนี่ยมันมันบวมมากยิ่งขึ้นบวมขึ้นเรื่อยๆนะฮะปวดบวมแดงร้อนมีไข้
ครับ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาการที่มันเป็นรวดเร็วมากเนี่ย
อ่าฮะ
ให้พึงสังเกตว่ามันอาจจะเป็นโรค แบคทีเรียกินเนื้อได้แล้วนะครับอันนี้ต้องรีบมารักษามาหาคุณหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยด่วนเลยนะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าจะต้องรีบ เราเข้าการรักษาโดยการให้ยาปฏิชีวนะแล้วก็ผ่าตัดเพื่อเอาเนื้อที่โดนกินเนื้อที่มันเสียเนี่ยออกไปให้เร็วที่สุดครับ
อือฮึ
ครับ
คือให้สังเกตตัวเองก่อนถ้าเกิดว่ามีอาการผิดปกติรีบไปพบแพทย์ทันทีแต่ว่าโดยคนทั่วไปถ้าภูมิคุ้มกันปกตินี่ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงอย่างนั้นหรือเปล่าคะคุณหมอ
ถ้าครับ ก็ก็เป็นเชื้อธรรมดาที่ที่ถ้าเป็นคนทั่วไปก็อาจจะเป็นแค่เป็นตุ่มหนองนิดนึงแล้วก็แล้วก็หายไปเอง
อ่าฮะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับแต่ในคนที่ภูมิต้านทานไม่ค่อยจะดีเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้แล้วก็ลุกลาม
ครับ
ไปได้นะก็เกิดเป็นโรคนี้ได้นะครับ
ค่ะต้องสังเกตตัวเองให้ดีนั่นเองเอาละค่ะขอบคุณมากนะคะคุณหมอ
ครับ
ครับยินดีครับคุณ
ค่ะ
ครับ
คุณกิติมาครับ
ครับขอบพระคุณครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับที่รักษาผู้ป่วยอยู่นะเพราะฉะนั้นผมบอกว่าถ้าโดนแค่แมวข่วนหรือว่าหกล้มเป็นแผลนิดหน่อยต้องสังเกตดีๆว่ามันบวมผิดปกติไหมอักเสบเยอะเกินไปหรือเปล่า
ค่ะสวัสดีค่ะ อือฮึ หรือบางคนเนี่ยยุงกัดแล้วจะเป็นตุ่มไงแพ้ยุงอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องดูด้วยเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่ามันเริ่มปวดมันเริ่มอาการผิดปกติรุนแรงขึ้นมีไข้อย่างเงี้ยค่ะอย่าปล่อยทิ้งไว้นานค่ะวันสองวันไปพบแพทย์ได้เลยนะคะ
ครับ